Smultron หรือว่าสตรอเบอรี่ป่ากำลังออกเยอะเลยค่ะ ลูกสตรอเบอรี่อันเล็ก เนี่ยค่ะ สีแดงๆ
Ta de äta det?
อ๋อเนื้อคะแน่เต้าค่ะนะฮะ อืม อร่อยไหมคะ อืม เดี๋ยวก่อน ดูค่ะ เยอะเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ลูกน่ารักเชียวค่ะ
Och det var jättegott.
Jättegott เหรอลูก อร่อยมากเลยซอนยาบอกเอ้า อร่อย โอ้ย นี่ก็เยอะจ้า นี่ก็เยอะค่ะ นี่นะ โอ้โห เยอะแยะเลย ไม่ต้น ตรงนี้ก็มีจ้า
Och det var
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เนี่ย อันนี้ข้างถนนนะคะ จริงๆก็ไม่ไม่พาลูกกินแล้วค่ะข้างถนน เพราะว่ามันมีน้ำมันรถอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าให้ลูกชิมดู นางชิมกินอะไรก็อร่อยค่ะคนเนี้ย อันนี้ด้วยค่ะลูก
Yeah.
เห็นไหมเนี่ย ลูกแดงๆเนี่ย มันเกิดแต่เด็ก อืม อ๋อ อืม อร่อยไหมคะ
Mm.
อร่อย